ปลูกผมกับแพทย์เฉพาะทางดีกว่าอย่างไร ก็ตามตัวเลยค่ะ แพทย์เฉพาะทางคือแพทย์ที่จบทางด้านนี้โดยตรงนะคะ ต้องอาศัยระยะเวลาในการเรียนรู้กับคนไข้จริงๆ เพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยก็จะมีแนวทางในการรักษาเนี่ยที่ถูกต้องตามจรรยาบรรณรวมถึงเราจะเจอจำนวนคนไข้มากพอสมควร ก็อาจจะเป็นคนไข้ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกผม รวมถึงเคสที่ไม่ประสบความสำเร็จในการปลูกผม แล้วก็กลับมาแก้ด้วย เพราะฉะนั้นประสบการณ์เหล่านี้ค่ะมันจะทำให้คนที่มาปลูกผมกับแพทย์เฉพาะทางเนี่ยสามารถที่จะเบาใจหรือมั่นใจไปได้ระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าแพทย์เฉพาะทางมักจะมีหลักการที่มักจะถูกต้อง เพื่อผลประโยชน์ในการลดความผิดพลาดนะคะ ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการปลูกผมได้ บางคนก็กลัวเรื่องของการปลูกผมไม่แน่น ปลูกผมผิดทิศ ปลูกผมแล้วต้องมาแก้นะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยแพทย์เฉพาะทางก็อาจจะดีกว่าในเรื่องของตรงนี้ค่ะ